สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอธิบายโค้ด ของโปรแกรม Snake Game นะครับ เป็นเกมงูนะครับ เป็น อยู่ในรายวิชาของอาจารย์แบงค์ครับผม อุ้ยเหี้ยใส่ร้ายเนี่ย มาดูหน้าตาของโปรแกรมกันนะครับอันดับแรก ก็จะเป็น นี่คือหน้าแรกครับ หน้าแรกของเกม ก็จะเป็นแบบว่า นี่ก็จะเป็นคำอธิบายเกมนะครับ คำอธิบายเกมแบบว่าจะ ทำอะไรได้บ้าง Enter ไป เราโหลดสักครู่นะครับ Enter อีกครั้ง หน้าตาเกมก็จะประมาณนี้นะครับ จะแบบเป็นตัวงูครับ เมื่อเกมตัว F ไปเรื่อยๆ ตัวของงูก็จะยาวไปแบบเพิ่มทีละหนึ่งนะครับ เมื่อเกมตัว F 1ตัว ตัวของงูก็จะเพิ่มไปทีละหนึ่ง นี่จะเป็นสกอร์นะครับ สกอร์ว่าเรากินตัว F ไปเท่าไหร่แล้ว ก็ตรงนี้จะเป็นชีวิตนะครับ ชีวิตจะลดหากเรา ว่า ชนกำแพงนะครับ ชนกรอบ หรือว่าเรากินหางตัวเองนะครับ ชีวิตก็จะลด ก็ชีวิตเหลือศูนย์นะครับ แล้วเราชนอีกครั้ง ก็จบเกมนะครับ ให้ใส่ชื่อของเรานะครับ ใส่ชื่ออะไรก็ได้ครับ ของเรา สมมติ แล้วก็กด enter ไป ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เกมจะถามว่า เราต้องการดูสกอร์ที่ผ่านมาไหม ให้กด Y ผมก็ลองกด Y ไป ก็ไม่มีเพราะว่า ก่อนหน้านี้เรายังไม่ได้เล่นนะครับ นี่ครับ โปรแกรมก็จะประมาณนี้ หลังจากนี้เราก็มาดูตัวโค้ดกันนะครับ โค้ดจะใช้ชุดคำสั่งของ compiler ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมด 9 10 11 12 13 ตัวนะครับ โดยจะใช้แบ่งเป็น include 9 ตัวนะครับ แล้วก็เป็น define ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ define กับฟังก์ชันแตกต่างกันอย่างไร การใช้ฟังก์ชันต้องมีการกระโดดเข้าไปทำงานแล้วจึง return กลับออกมา จึงใช้เวลามากกว่า แต่ก็ประหยัดโค้ดกว่า ส่วนใช้มาโครหรือว่า define นะครับ จะพบว่าจะถูกแทนที่ทุกครั้งเมื่อเจอคำว่า average ดังนั้นเมื่อใช้งานโค้ดก็จะทำให้โค้ดยาวขึ้น แต่ทำงานได้เร็วกว่า ครับผม ต่อมาก็จะเป็น ตัวแปรนะครับ ตัวแปรทั้งหมดกำหนดมา 22 ตัว อันดับแรกกำหนดมา 22 ตัว void ก็คำสั่ง void ก็คือคำสั่งที่ไม่ต้องคืนค่ากลับครับผม แล้วก็มากำหนดตัวแปรในนี้อีก 3 ตัว เป็น x y แล้วก็ direction ฟังก์ชันแรกครับ ฟังก์ชัน main ก็จะเป็นการกำหนดค่า ทีนี้มีเพิ่มตัวแปรใหม่หนึ่งตัวครับ ก็คือตัวแปร key ใช้เก็บตัวอักษร แล้วก็กำหนดค่า print system ทั้งหมดครับไว้เท่านี้ food กำหนดไว้สำหรับอาหารสำหรับเริ่มต้น แล้วก็ life นี่คือจำนวนชีวิตครับ ก็ move กำหนดให้ตั้งต้น หัวของงูตั้งต้นครับ แล้วก็ return 0ก็เท่ากับค่านี้ไม่มีการ return กลับครับ เซตไว้เท่านี้เลย ต่อมาก็จะเป็นฟังก์ชัน move นะครับ ใช้สำหรับการเคลื่อนที่ครับ จะกำหนดตัวแปรอีก 2 ตัวครับ คือ int a และ int i ใช้ loop do นะครับ วนตรงนี้ครับ food เริ่มต้นที่ 0 นะครับ แล้วก็เพิ่มทีละ 1 เป็นใช้ loop for อีกทีนะครับ แล้วเป็น i เท่ากับ 0 i น้อยกว่า 30 i บวกบวกครับผม ตัวคำนี้คือกำหนดค่าร่างกายของงูก็ใช้คำสั่งเบรกคือหยุด ถ้าหัวเท่ากับ right ก็คือทางขวา ก็คือเก็บไว้ในค่า right หรือถ้า left ก็คือเก็บไว้ในค่า left ตามนี้ จากนั้นใช้ loop while นะครับ ใช้ loop while กำหนด a เท่ากับ s ถ้า a เท่ากับ 27 จากนั้นกำหนดค่า key ต่างๆครับ เป็น key ทางขวาทางซ้าย ถ้า key เท่ากับ up ก็คือ key กด key เป็นตัวอักษรขึ้น หัวของงูจะเท่ากับลบลบก็คือลบไป1เหมือนกันครับ ถ้า key เท่ากับลบก็คือหัวของงูบวก คือบวกไปทีละ1มาเก็บไว้ในตัวแปร move แต่ถ้า key เท่ากับ 27 นะครับ 70 ก็คือจบครับแค่นี้ จากนั้น print ค่านี้ออกมาครับผมต่อมานะครับเป็นคำสั่งชุดคำสั่งโหลดนะครับ ก็คือตอนที่เรารันโปรแกรมครับ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับจะมีการ loading ครับ ก็คือตัวนี้ ก็คือกำหนดตัวแปรมาทั้งหมด 5 ตัวครับผม แล้วก็กำหนดค่ามัน ก็เป็น printf ตรงนี้คือทำให้ตัวอักษรเพิ่มขึ้นแบบช้าๆครับ ตอนปริ้นตัวอักษรจะเพิ่มขึ้นแบบช้าๆทำให้เราเห็นมาเป็นแบบเมื่อกี้ ทำให้เราเห็นมาเป็นแบบนี้ครับ ต่อมาก็ชุดคำสั่ง down นะครับ ก็คือลงนะครับ ก็คือ int i นะครับ int i ที่ทำไว้เมื่อกี้ข้างบน ก็คือ int i Int i เมื่อกด int i เมื่อกดลงใช่ไหมครับ ก็จะเป็นตัว v นี่คือตัวอักษรงู ผมที่จะลงมา เรื่อยๆ เมื่อเรากดลง ครับ ก็เป็นคำสั่ง exit game นะครับ กำหนด int i แล้วก็เช็คกำหนดให้เท่ากับ0ครับตั้งค่าไว้เป็น0ใช้ loop นะครับ for ใช้ loop for ทั้งหมด เมื่อ start เท่ากับงู4ตัวนะครับ งู4ตัวเพื่อมันจะได้แบบกินหางตัวเองได้นะครับ แล้วก็ร่างกายงูครับผมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามตัว F ที่เรากินเข้าไป นี่ก็เป็นหัวงูครับ head ก็คือหัวงู ตามนี้เลยครับ ก็ชีวิตนะครับชีวิตจะ เมื่อมากกว่าหรือเท่ากับ0ก็คือ ทำในนี้ ก่อน แต่ถ้า ไม่ใช่ ระบบก็จะขึ้นไปว่า ก็คือแบบ ชีวิตเรา น้อยกว่า0แล้ว ก็คือจบเกม ไปหน้าที่จบเกม ครับผม ต่อมาเป็นชุดคำสั่งของฟู้ดนะครับอาหารของงูในที่นี้ก็คือตัว F เมื่อกี้ อาหารของงูเมื่อถ้าหัวงูเท่ากับอาหารก็คือไปแบบชนอาหาร ก็จะเป็นอาหารบวกบวก เลนส์บวกบวก นี่ครับคำสั่งฟู้ดก็จะได้ประมาณนี้ครับผม ต่อมาเป็นคำสั่ง left ก็คือเลี้ยวซ้ายก็เหมือนกับคำสั่ง down เมื่อกี้เลยครับ แต่แค่เปลี่ยนเป็น left ก็เป็นชุดคำสั่ง border นะครับก็คือคำสั่งที่ใช้สำหรับการสุ่มอาหารให้อยู่ในกรอบให้สำหรับงูกิน ครับผมก็คืออาหารจะแทนด้วยตัว F แล้วก็มี ฟังก์ชันตรงนี้ สุ่มที่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ต่อมาชุดคำสั่ง print ครับก็คือ print ตอนเข้าเกมใหม่ๆครับ นี่ครับ คือแบบคำอธิบายเกมครับผมว่า อะไรยังไงก็พิมพ์ตามนั้นเลย ก็ต่อมาเป็นชุดคำสั่ง record นะครับก็คือบันทึก ในที่นี้ก็คือบันทึกคะแนนตอนเราเล่นเกมจบ บันทึกวันเวลา แล้วก็บันทึกเป็นชื่อได้ด้วย ต่อมาก็จะเป็นคำสั่ง ชุดคำสั่งสกอร์ครับก็คือสกอร์ที่เราเห็นตอนจะมีสกอร์ตอนเริ่มตอนเล่นเกมจะมีสกอร์กับชีวิตอยู่นะครับ คือ ตามนี้ครับ สกอร์ก็จะนับตามจำนวนตัว F ที่ถูกกินเข้าไป ชีวิตก็จะเริ่มต้นที่3ก็ลดลงเรื่อยๆจนน้อยกว่า0ก็จะ เกม แล้วก็ค่านี้เป็นค่าที่ return ครับเก็บมาใช้อีก มาเป็นชุดคำสั่ง up ครับก็เหมือนกันครับการเคลื่อนที่ แค่นี้ เลย